ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูนิตยานะคะ คุณครูนิตยาอยู่ที่โรงเรียนคลองสำโรง แล้วก็จะมาว่าเล่าเกี่ยวกับเรื่องประวัติของโรงเรียนคลองสำโรง โรงเรียนคลองสำโรงเนี่ย เดี๋ยวก่อนได้ไหมขอปิดก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวพี่มาพี่พี่พี่ดูพศนิดนึงพี่ลืมพศ
อ่า
แต่ถ้าคลองสำโรงเนี่ย สองสี่แปดศูนย์ ไม่เอาประวัติคลองสำโรงก่อนเหรอ
อะไรครับเดี๋ยวผมตัด
ประวัติคลองสำโรงอ่ะ
ครับแล้วแต่คุณนิดเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ
อ่า
นี่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับมัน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 บันทึกแล้ว
เอาตรงนี้บันทึกแล้วเหรอ
ใช่ครับเดี๋ยวตัดออก
อ๋อค่ะ คุณคุณนี่จะเล่าเรื่องประวัติของคลองสำโรงนะคะ คลองสำโรงนี่อยู่ติดกับโรงเรียนคลองสำโรงเลย คลองสำโรงเป็นโรงเป็นคลองที่เก่าแก่มาก ถามว่าเก่าแก่ขนาดไหน ขุดมาประมาณแปดร้อยกว่าปีแล้ว ใครเป็นผู้ขุด ขอมค่ะ ขอมเนี่ยเป็นผู้ขุดโรงเรียน เป็นผู้ขุดคลองสำโรงนะคะ เอ่อ ใช้เวลาประมาณในการขุดเนี่ยหลายร้อยปี เสร็จในปีประมาณพศสองพัน สอง เอ่อ เสร็จปีพศ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ หลังจากขุดคลองเสร็จแล้ว ทำไมเราถึงรู้ว่าขอมเป็นคนขุดคลองสำโรง ก็เพราะว่าเราเจอพุทธพระพุทธรูปในสมัยขอม นะคะ มาเจออยู่ในคลองสำโรงอยู่ด้วยนะคะ คลองสำโรงนี่มีความยาวประมาณ ห้าสิบห้า กิโลเมตรนะคะ ส่วนที่กว้างที่สุดของคลองสำโรงเนี่ย กว้างที่สุดก็คือ ห้าสิบ เมตร ลึกประมาณ สี่ถึงห้า เมตร หลังจากขุดแล้วเนี่ยมันก็มีการตื้นเขินบ้าง เริ่มมีการลอกคลองในปีพศสองพันสี่สิบเอ็ด ในสมัยพระรามาธิบดีที่สอง ท่านทรงขุดลอกคลอง จากนั้นคลองนี้เป็นคลองประวัติศาสตร์ยังไง เมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก พระนเรศวรค่ะ พระนเรศวรท่านกรีธาทัพมาผ่านมาทางเนี้ย แล้วใช้คลองสำโรงเนี่ยนะคะ เอ่อ ตรงบริเวณตำบลบางพลี เป็นสถานที่ แจกจ่ายยุทโธปกรณ์นะคะ เกี่ยวกับอาวุธทางด้านทหาร ก็ขึ้นมาเก็บไว้ที่อำเภอบางพลี เป็นคลองประวัติศาสตร์เลย ตั้งแต่สมัยพระนเรศวรนะคะ เพราะหลังจากพระพระนเรศวรแล้วคลองสำโรงนี้มีประวัติศาสตร์อะไรอีก ที่สำคัญเลยสุนทรภู่ค่ะ สุนทรภู่ท่านล่องเรือมา ท่านรู้เกี่ยวกับเรื่องสุนทรภู่ไหมคะ ท่านเกิดในสมัยช่วงต้นรัชกาลที่หนึ่งนะคะ ท่านล่องเรือมาเพราะว่าท่านมีปัญหา อ่า ทะเลาะกับแม่จัน แม่จันนี่เป็นเมียคนแรก เป็นเมียคนแรกของ อ่า สุนทรภู่ แล้วคราวนี้ท่านมีปัญหา ท่านก็เลยคิดว่าท่านจะกลับไปหาพ่อที่ อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ระหว่างท่านก็เลยกลับแบบกระทันหันเลยนะ ออกจากจุดแรกของที่ท่านออกก็คือที่วัดแจ้ง ล่องเรือมาเรื่อยๆล่องเรือมาผ่านอำเภอพระประแดงและจากนั้นก็มาทาง เอ่ออำเภอเมืองพออำเภอเมืองเสร็จท่านบรรยายไว้ทุกจุดที่ผ่าน แล้วตรงจุดโรงเรียนคลองสำโรงล่ะท่านบรรยายไว้ว่าอะไรอืมก่อนที่จะถึงคลองสำโรงมีด่านอยู่ด่านหนึ่งเขาเรียกว่าด่านกลางคลองด่านกลางคลองเนี่ยท่านก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องด่านกลางคลองเลยนะตรงด่านกลางคลองนี้จะมีการเก็บภาษีเก็บสวยเก็บอะไรและบอกว่าถัดจากด่านกลางคลองไปเป็น ทวารอลันวาทวารอลันวาคืออะไร คือทวารก็คือประตูอลันวาก็คือป่า นั่นหมายถึงว่าตรงส่วนที่เป็นทวารอลันวาเขาบอกว่าตรง ด่านกลางคลองเนี่ยอยู่ตรงวัด วัดด่านถามว่าวัดด่านเนี่ยอยู่ใกล้คลองสำโรงไหมอยู่ใกล้โรงเรียนคลองสำโรงไหมใช่อยู่ใกล้โรงเรียนคลองสำโรงเพราะถัดจากวัดด่านก็เป็นโรงเรียนคลองสำโรงดังนั้นตรงจุดเนี้ยตรงจุดที่คลองสำโรงตั้งเนี่ยน่าจะเป็นบริเวณทวารอรันวา บริเวณนี้เป็นอย่างไรทวารอรันวาท่านบอกว่ามีหญ้าแฝกเต็มไปหมดเลยแล้วบรรยายมาว่าเป็นผิวไหวเลยนะเอ่อเอ่อหญ้าแฝกหญ้าคาเนี่ยผิวไหวอยู่เลยจนกระทั่งท่านแล่นผ่านไป จนถึงบางพลี บางพลีเนี่ยเป็นจุดที่แม่น้ำตื้นเขินมากมีโคลนตมเนี่ยประมาณครึ่งพุงเลยนะเรือท่านก็โคงเคงโคงเคงไปเรื่อยแต่จุดที่สำคัญคุณนิดจะเล่าให้ฟังว่าตอนผ่านแถวคลองสำโรงท่าน เอ่อท่านนิพนธ์ว่ายังไง ท่านเขียนก่อนว่าไงท่านว่า ถึงปากช่องคลองสำโรงสำราญใจ พอน้ำไหลขึ้นเช้าก็เข้าคลองหมายความว่ายังไงหมายความว่าพอถึงคลองสำโรงเนี่ยท่านมาถึงตรงคลองสำโรงเนี่ยประมาณช่วงเช้าท่านออกจากวัดแจ้งเนี่ยประมาณยามสองยามสองหรือเราเรียกว่าประมาณสามทุ่มนะคะท่านใช้เวลาจากวัดแจ้งผ่านคลองสำโรงจนกระทั่งไปขึ้นที่บางปะกงคลองสำโรงเป็นคลองที่เชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับบางปะกงนะคะเป็นเวลาของแม่น้ำเจ้าพระยากับบางปะกง ดังนั้นท่านใช้เวลาเนี่ย ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้นโดยมี คนช่วยพาย มีแค่สามคนเท่านั้นที่มากับสุนทรภู่คราวนั้นมีนายน้อยนายพุ่มและก็นายแสงนายน้อยนายพุ่มเนี่ยเป็นคนแจวแต่นายแสงเนี่ยจะเป็นคนบอกทางที่จะไปจังหวัดระยองเพราะท่านจะไปหาบิดาที่เมืองแกลงเนี่ยตอนที่สุนทรภู่ล่องล่องมาแล้วก็เป็นนิราศเรื่องแรกเลยเขาเรียกว่านิราศเมืองแกลงสุนทรภู่ท่านนิราศไว้หลายเรื่องนะคะไม่ไม่ไม่ต่ำกว่าสิบห้าละไม่ต่ำกว่าสิบห้าแล้วนิราศเมืองแกลงเนี่ยเป็นนิราศ เรื่องแรกของท่านเลยซึ่งผ่านโรงเรียนคลองสำโรงโรงเรียนคลองสำโรงของเราเนี่ยได้ ได้รับการบริจาคนะคะจากนายหน้ากำภพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย แปดสิบ เนื้อที่หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวาอยู่ริมคลองเลยค่ะในหน้ากังกล่ำภพเนี่ยนะคะท่านเป็นข้าบดีเป็นผู้ที่ร่ำรวยมากมีที่นาบริเวณสองฝั่งคลองเนี่ยเป็นร้อยกว่าไร่ในหน้าก็คิดว่าเอองั้นเราจะบริจาคที่ดินส่วนหนึ่งเพื่อให้เด็กที่อยู่บริเวณนี้ได้มีที่เรียนก็เลยบริจาคที่ริมน้ำให้หนึ่งไร่หนึ่งงานหกสิบตารางวานะคะทางลงแล้วก็จัดตั้งตอนตอนที่คลองสำโรงเปิดครั้งแรกเนี่ยนะคะเป็นอาคารเดียวอยู่ขนานกับลำคลองเลยค่ะธงเทิงก็จะตั้งอยู่ข้างหลังติดกับคลองเลยใครไปใครมาเรียนหนังสือก็จะขึ้นทางฝั่งคลองนะคะแต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ละ ด้านหลังโรงเรียนกลายเป็นด้านหน้าโรงเรียนเพราะว่าตรงด้านหลังโรงเรียนก็กลายเป็นมีถนนผ่านแต่สมัยก่อนเป็นยังไงสมัยก่อนเขาว่ามันโล่งมากโล่งจนกระทั่งเวลาเขามีการเปลี่ยนผ้าแดงเปลี่ยนผ้าแดงที่พระประถมเอ่อที่ พระเจดีย์พระเจดีย์กลางน้ำจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยเราสามารถเห็นได้เลยคนกำลังไต่ขึ้นไปเปลี่ยนผ้าแดงปีนึงเขาจะเปลี่ยนครั้งหนึ่งถูกไหมฮะที่จังหวัดสมุทรปราการเด็กนักเรียนเนี่ยจะขึ้นไปที่ชั้นสองแล้วก็ดูการเปลี่ยนผ้าแดงได้เห็นได้ชัดเลยจากโรงเรียนคลองสำโรงนอกจากการเปลี่ยนผ้าแดงแล้วสิ่งที่ครูมักจะเรียกเด็กๆมาดูเสมอนั่นก็คือ เวลามีเรือส่งสินค้าขึ้นมาจะเห็นเสากระโดงเรือเลยค่ะจะเห็นเสากระโดงเรือเรายืนอยู่บนอาคารเนี่ยถามว่าครูนิดรู้ได้ยังไงมีครูท่านหนึ่งที่อยู่โรงเรียนคลองสำโรงท่านเรียนที่โรงเรียนคลองสำโรงแล้วจากนั้นท่านก็กลับมาเป็นครูที่โรงเรียนคลองสำโรงคือคุณอาภานีค่ะครูอาเพียนครูอาภานีเนี่ยท่านอยู่ที่นี่ตั้งแต่เล็กๆท่านจะเล่าให้ฟังทุกอย่างท่านบอกว่าแม้กระทั่งในหน้ากำภพเนี่ยนะ ท่านเป็นข้าบดีที่ใจดีมากเป็นเจ้าของเอ่อที่ที่นาเป็นร้อยๆไร่เนี่ย แม้กระทั่งมีคนมาขโมยข้าวในยุ้งฉางของท่านเนี่ยมีคนมาบอกตานาคตานาคมีคนมาขโมยข้าวตานาคบอกว่าไงรู้ไหมตานาคบอกว่าปล่อยเขาไปเถอะเขาไม่มีกินก็ให้เขาไปนี่คือความใจดีของตานาคที่มอบที่ดินให้กับทางโรงเรียนคลองสำโรงนะคะ จนปัจจุบันนี้ลูกหลานของตานาคก็อยู่ที่ด้านหลังของโรงเรียนนะคะตานาคก็มีลูกสาวลูกสาวตานาคก็มีลูกชายลูกชายตานาคก็มีลูกชายอีกคนหนึ่งลูกชายปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่ชื่อ เอ่อ ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะอยู่หน้าโรงเรียนนี้เองนะคะอยู่หน้าโรงเรียนนี้เองก็เป็นเจ้าของที่ดินอยู่ตรงบริเวณนี้ เอาละถ้าโรงเรียนคลองสำโรงปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้มีถึงสี่อาคารเรียนแล้วเนาะแต่ตอนแรกมีแค่อาคารเรียนเดียวโอ้แล้วเล่าเรื่องสมัยก่อนอีกนิดหนึ่งครูอภานีบอกว่าเออตอนที่ปลูกใหม่ๆเนี่ยจะไม่มีห้องน้ำเรียกว่ามีห้องน้ำแค่ห้องน้ำเดียวเองด้านหลังโรงเรียนจะเป็นกอไผ่เวลาผู้หญิงปวดปัสสาวะทำยังไงล่ะโอ้โหจะไปเข้าแถวเข้าแถวต่อคิวเข้าห้องน้ำก็ลำบากครูอภานีก็บอกก็ไปถกกระโปรงตรงอีหลังกอไผ่นะเด็กผู้หญิงก็ไปถกกระโปรงกันแถวเลยเดินหลังเราฟังไปก็ขำไปเลยเวลาหน้าน้ำขึ้นมาทีเนี่ยน้ำก็จะขึ้นเต็มเลยนะแล้วก็ขึ้นไปอยู่กันเรียนกันชั้นสองเขาจะทำใต้ถุนสูงสมัยก่อนโรงเรียนจะเป็นใต้ถุนสูงบรรยากาศสมัยก่อนเนี่ยลงมาก็ตกปลาหากินได้แล้วกลับบ้านไปก็เด็กก็ มีปลากลับบ้านอ่ะอ่ะพอถึงกลางวันคุณครูเขาก็จะมาตกปลาจับจับใส่ข้องกันพอตอนเด็กเด็กก็หิ้วปลากลับไปบ้านทำกับข้าวได้เลยนี่คือบรรยากาศของโรงเรียนคลองสำโรงสมัยโบราณค่ะถ้ามีสิ่งใดขาดตกบกพร่องแล้ววันหลังคุณนี้จะมาเล่าเพิ่มให้ใหม่นะ เอาวันนี้จำได้แค่นี้ก่อนนะวันหลังคุณนี้จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
ค่ะฝากกดไลค์กดติดตามคุณครูนิดด้วยนะคะวันหลังจะมาเล่าเรื่องเก่าๆแก่ๆให้เหมาะกับใบหน้าคุณนิดเนี่ย <laughs> ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง subscribe ให้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
กดปุ่มสีแดงเลยครับ ไม่ครับเอา <laughs> เมาส์ครับ
<laughs>
<laughs>